สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปหาไดโนเสาร์อีกสักหนึ่งตัวนะที่จะมาจับในกรงที่พี่สร้างขึ้นไว้นะครับกรงแบบเบ็ดเสร็จเนาะ จับแบบระบบปิดโอเค ขี่อาเจนไปตามหาไดโนเสาร์ เจอตัวอะไรก็จะจัดการให้เขาตุยไปเลยนะ แล้วค่อยเก็บชิปมามีตัวอะไรไหม แถวนี้มีซาโก้ไหม ไม่มี มีตัวอะไร ไหม แถวแม่น้ำน่าจะมีเจ้า baryonyx นะโอเคเดี๋ยว ลองหาเจ้า baryonyx ดู เฮ้ย เดี๋ยวข้างหน้านี้ เลเวลสูงไหมเฮ้ยสูงคีบเลยโอเค มัน ระหว่างคีบมันกัดเราด้วยนะ เราก็จัดการไปด้วยคีบไปด้วยจัดการไปด้วยตอดเลือดมันไป โอเคเดี๋ยวใกล้ๆจะตุยแล้วค่อยปล่อยลงนะ จัดการไป จัดการไปอีกทีนึงโอเคอีกทีนึง แล้วก็ปล่อย แล้วก็ เรียบร้อยโอเค ลงไปเก็บชิปนะครับ ชิลมากเลย ใช้เจ้าอาเจนเก็บชิปมาเลย แล้วก็ จัดการเนื้อเลย โอเคจัดการเนื้อฟันซับ เรียบร้อย โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปชุบเขากันดีกว่าเจ้า baryonyx เนาะ โอเค ไปเลยโอ้ชิลมากเลยถ้าจับแบบ ใช้ชิปอย่างเงี้ยแต่มันจะเปลือง amber นะครับ amber ที่คอยสะสมมา สำหรับอาหารที่จะใช้จับเจ้า baryonyx ต้องใช้เนื้อปลาเนาะ เนื้อปลาในตู้เย็นก็ มีอยู่นิดเดียวอะ่ะไม่น่าจะพอนะ โอเค ในตู้เย็น มีอยู่นิดเดียวเองนะครับ เอาเนื้อมากินก่อน โอเคไป เดี๋ยวเราใช้เจ้าสไปโนไปหาเนื้อปลาในแม่น้ำกันดีกว่าสไปโน นักล่าแห่งลุ่มน้ำ โอเคค่อยๆลงไปเลย อุ้ยเจ็บ โอเคเราก็ลงน้ำกันเลยนะครับสไปโน เดินแบบสบายใจไม่มีใครทำอะไรเราได้แน่นอน หาปลา ปลาอยู่ไหนนี่ไง ตบ ตบ ตบได้เนื้อปลามาตบซะเรียบร้อย โอเคหาอีกนี่ข้างหน้าข้างหน้า หาเนื้อปลานะครับ มีตัวไหนอีกไหม ตรงนี้ตบ ตบทีเดียวก็ได้เนื้อปลาแล้วนะ นี่ตบ ได้มาพอสมควรแต่เดี๋ยวหาอีกหาอีก เงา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  นี่ไง โอเคได้มาหน่อยนึง ตบ ตรงนี้เพียบเลยนะครับปลา เอาละตรงนี้อีก ตบ มีไหนอีก ถอยหลังตบเนาะ ตรงนี้อีก โอเค เมื่อกี้เห็น นี่ตบไปซะเรียบร้อย โอ้ได้เนื้อปลามาพอสมควร มีอีกไหม ข้างหน้านะ ตบซะ ทางซ้ายนี้ ตบอีก อันนี้อีก ตบซะ โอเคน่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับเนื้อปลาเดี๋ยวเราก็ไปจับเจ้า baryonyx กันดีกว่า เดี๋ยวก็ขึ้นแท่นตรงนี้เลยไม่น่าจะมีปัญหาขึ้นได้อยู่แล้วนะครับสไปโน ตัวค่อนข้างจะใหญ่อยู่แล้วเนาะ จอดอย่างสวยงาม แล้วเราก็ ลง ไปเริ่มกระบวนการชุบชีวิตเจ้า baryonyx ที่เราเก็บชิปมากันเลยเนาะ โอเค ไปที่ลงจับกันเลย ระบบปิดปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ จับก็ง่ายเลย มาที่แท่นชุบ ใส่ชิปของเขาไปโอ้โหใช้48 amber เปลืองนะ ถ้า amber ไม่มากเนี่ยไม่ควรจะไปจับเองดีกว่าชุบไปนะครับมา ฟื้นขึ้นมา baryonyx ฟื้นขึ้นมาแล้วมันเห็นเราแล้วนะครับแล้วก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละทำอะไรเราไม่ได้ โอเค มันก็กัดเหล็กไปกัดไม่เข้าด้วยนะ เหมือนเราจะลืมเอาเนื้อปลามานะครับเดี๋ยวก็เอาที่เจ้าสไปโนก่อน ขอเนื้อปลาหน่อยโอเค แล้วก็ไปที่กรงอีกทีหนึ่งคราวนี้แหละเสร็จแล้วแน่เจ้า baryonyx เดี๋ยวเราก็ แช่เย็นไว้ก่อนเลย แล้วก็ นอน ตื่นมา ก็จะจับเขาเลยนะครับ โอเคตื่นมาแล้วนะ โอ้ยังมืดอ่ะยิงเลย ฟับ1ดอก2ดอก3ดอก แล้วก็4ดอกหนีแล้วนะหนีแล้วใช่ไหมอุ้ยข้างในมันมืดอ่ะ อยู่นั่น ยิงซะเรียบร้อยครับหลับครับ โอเคไปเอาเนื้อปลาที่ตู้เย็นกัน เนื้อปลาอยู่ไหน เอามาหมดเลยไปยัดเจ้า baryonyx เลยยัดให้หมด ยัดไปฟับ เรียบร้อย เข้าสู่นะครับ แต่พลังในการจับค่อนข้างจะขึ้นช้านะแต่จริงๆคือเข้าสูตรแหละเขากินเร็วอยู่เหมือนกัน โอเค ฟื้นทันแน่นอนนะครับ เจ้า baryonyx ค่าความหิวเขาก็ลดต่ำอยู่นะ หิวอยู่เข้าสูตรอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ เราเรียนรู้ engram น่าจะยังแหละเพราะว่าพี่ไป re status มาใหม่เนาะเดี๋ยวต้องเรียนรู้ engram เขาใหม่อีกครั้งเนาะ โอเคว่าแล้วระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเรียนรู้ engram เลยแล้วกัน baryonyx ใช่ไหม โอเค engram บาลี เหมือนจะจับเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเรียนรู้ที่เลเวล48นะครับ ฟืบเรียนรู้เลย ของเขาฟื้นมาแล้ว เดี๋ยวเราก็ ไป ทำอานเขาเลยนะครับ อานเขาอาเจนไป บินไปทำอานที่โต๊ะ smithy นะ โอเคจอด แล้วก็ไปที่โต๊ะ smithy กันทำอานเจ้า baryonyx ไม่ใช่นะ ก็อยู่ไหน อ๋ออันแรกโอเค ขาดไฟเบอร์นะต้องเอาไฟเบอร์ที่เครื่อง fabricator นะ เอาไฟเบอร์มา โอเคแล้วก็ใส่ที่โต๊ะ smithy โอเคเรียบร้อย สร้างเลย และแล้วก็จับเจ้า baryonyx ได้นะครับเดี๋ยวจะไปขี่เขาแล้ว โอเคเรียบร้อยเอาอานมา แล้วก็ไปหาเจ้า baryonyx ที่อยู่ในกรงกันเลย เจ้า baryonyx นี้สามารถว่ายน้ำได้คล่องนะครับออกซิเจนเขามีไม่จำกัดเนาะ โอเคไป ส่วนใหญ่มันอยู่แถวน้ำนั่นแหละ อ้าวลืมเป่าหยุดนะ เดี๋ยวเราเป่าหยุดโอเค แล้วก็ใส่อานให้เขา ใส่เลยเรียบร้อยครับแล้วก็ทลายกำแพงเพื่อที่จะได้ออกไปเดินเล่นเนาะ ทำลาย โอเค ไป ขี่เจ้า baryonyx ไปเดินเล่นกันดีกว่า มา เคลื่อนไหวค่อนข้างจะเร็วนะครับเดี๋ยวเอาของฝากเจ้าอาเจนไว้ก่อน เหล็ก ซีเมนต์ไป baryonyx ไปลุยกันเลยเดี๋ยวเป้าหมายเราแม่น้ำข้างหน้าเดี๋ยวค่อยๆลงนะไต่ระดับลงนี้เลย ฟึบ ฟึบ ฟึบโอเคข้างหน้ามี3เขาเดี๋ยวจัดก่อนเลยปึ๊บกัด กัดกัดค่อนข้างเร็วนะ ปึ๊บโอ้โหตัวมัน ขวิดนิดหน่อยไม่เป็นไร โอเคเรียบร้อยครับ3เขาอีกัวโนดอนมา ปึ๊บปึ๊บเอาไม่ใช่ทาราซอนะ ปึ๊บโอเคเรียบร้อย เต่ามาเลยฟึบปึ๊บฟึบฟึบฟึบ โอ้ยเต่าอึดนะเต่าอึด เลือดเยอะ อ่ะกัดไปเรื่อยกัดไปเรื่อย เข้ามาไม่ถึงตัวเราเพราะเรากัดไปด้วยมันกระเด็นถอยหลังไปด้วย เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โหโดนมัน โจมตีมาอ้าวเรียบร้อยครับ โอเคมีตัวอะไรอีก เดี๋ยวเราลองลงน้ำดูดีกว่า ว่าความเร็วในน้ำเขาจะเยอะแค่ไหนเนาะ นี่เต่าในน้ำกัดโอ้ในตรงนี้มันน้ำตื้นเอาซ้อมมา2ตัวเลยตัวไกลมาละ ถอยแล้วก็กัดไปด้วยมาเลย2ตัว มา กัดโดน2ตัวเข้ามาไม่ถึงกันทั้งคู่เลย โอเคเรียบร้อยไปตัวหนึ่งละ มาตัวนี้ อีกตัวหนึ่งมา อึ๊บฮึบเรียบร้อยครับ2ตัว โอเคเริ่มสว่างแล้วนะ เช้าแล้ว stamina เราจะหมด ค่อนข้างจะเร็วนะครับปราดเปรียวมาก เดี๋ยวเราลองลงไปน้ำลึกๆข้างหน้าเลย นี่ว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำโอ้ยนี่ถ้าไม้ตายเขานะครับหมุนรอบตัว ปลามันมาเนาะ โอ้โหปิรันย่าใช่ไหมเนี่ย นี่หมุนรอบตัว หมุนรอบตัวใครโดนแล้วจะมึนนะครับ เนี่ยมันมึนทำอะไรเราไม่ได้แต่ตัวอื่นมันเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ปิรันย่านะปลาทั่วไป แล้วมันกัดเราด้วยเหรอ เอามานี่มาปึ๊บกัดซะเรียบร้อย โอเค level up ก็ up พลังโจมตีก่อนแล้วกันเนาะ พลังโจมตีโอเค มา มีปลามาอีกไหม ถ้าไม้ตายของเขาหมุนรอบตัวนี่โดนไหมโดนไหมมีใครไหม นี่หมุนรอบตัวนะครับใครโดนไปนี่มึนนะ มึนแบบสตันน่ะ โอเคน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ฐานเราเลยดีกว่า วิ่งบนบกก็ค่อนข้างจะเร็วนะ พาราซอมาปึ๊บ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 เรียบร้อยครับ โอเคแล้วไต่หน้าผา ความสูงระดับนี้ได้ไหม เอาได้อยู่โอเค ก็เดี๋ยว พาเขาไปที่ตั้งเลย กรงนี้แล้วกันเนาะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนเรายังไม่ทำปกคลิปเขาเลยเดี๋ยวแป๊บนึงไปหาที่จอดสวยๆก่อนเพื่อที่จะทำปกคลิปนะครับ เอาแถว ตรงนี้แหละนะ โอเค ขอกระโดดลงแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการจับเจ้า baryonyx นะเป็นการจับแบบเก็บชิปมานะครับก็แบบสบายๆเลยแต่มันจะเปลือง amber นะวิธีการจับแบบพี่ถ้าให้ดีมีฝีมือก็ไปจับในป่าแบบไม่ต้องใช้ชิปแล้วกันเนาะ แต่มันก็อาจจะเจอไดโนเสาร์ตัวอื่นมา กวนใจอ่ะโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ